สวัสดีค่ะ ร้านต้นไม้ประทับจิตมาแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คลิปนี้จิตจะมาแนะนำนะคะ วิธีห่อต้นไม้จิ๋วนะคะ หรือต้นไม้มงคลจิ๋วขนาดกระถางสามนิ้วนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เราจะห่อกันแบบนี้ ซึ่งวัสดุที่ใช้ก็จะมีถุงนะคะ จะเป็นถุงร้อนขนาดห้าคูณแปดนะคะ ซึ่งจะเป็นไซส์ที่เหมาะกำลังดีนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ทิชชู่ เราจะยัดทิชชู่เข้าไปเพื่อป้องกันวัสดุปลูกนะคะ ไม่ให้หก หรือกระจายนะคะ เวลาที่ต้นไม้ไปอยู่ในกล่อง มันก็จะมีบ้างที่แบบว่าพัสดุอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนเนาะ แล้วก็จะป้องกันไม่ให้วัสดุปลูกเพื่อจะเขาจะทำให้รากของต้นไม้ได้รับความเสียหายได้นะคะ นะคะ ก็จะห่อประมาณนี้นะคะก็คือจะใช้ทิชชู่ยัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาถุง แล้วก็มัดแบบนี้ จริงๆมีเทควิธีก็มีหลากหลายนะคะ แต่วันนี้ขอแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากทำแบบนี้เสร็จแล้วก็จะมีเอากระดาษนะคะ กระดาษที่จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าก็ได้นะคะ แล้วก็จะเจาะรู อันนี้จิตจะเจาะรู คิดว่าระบายอากาศให้ต้นไม้นะคะ อ่า เขาจะได้ไม่อบมากตอนอยู่ในกล่อง แล้วก็รัดด้วยหนังยาง แล้วก็จะทำแบบนี้ให้ครบทุกต้นนะคะ ค่ะหลังจากห่อเสร็จแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ห่อกระดาษเราก็จะนำมาใส่ในกล่องพัสดุที่ อ่า ที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะพับแบบนี้นะคะ อ่า พับแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องแบบนี้นะคะ อย่างกล่องนี้มีหกต้นเนาะ แล้วก็ใส่ฝั่งละสามเป็นแนวนอนแบบนี้ เพราะกล่องไม่ยาวมาก เราก็จะใช้วิธีนอนนะคะ อันนี้จะใช้ได้กับต้นไม้มงคลจิ๋วนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ก็จะมีวิธีห่ออีกวิธีหนึ่ง ก็จะใส่แบบนี้นะ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็เอากระดาษนะคะ กระดาษหรือจะเป็นบับเบิ้ลก็ได้นะคะ แต่ที่ร้านจะใช้กระดาษนะคะ กระดาษหรือหนังสือพิมพ์นะคะ ยัดเพื่อป้องกันกล่องพัสดุ เขาเรียกว่าแบบเคลื่อน เขาจะทำให้ต้นไม้เสียหาย แล้วก็ทำแบบนี้ เคลียร์ให้ดูเรียบร้อย อย่างของจิตก็ จะมีวิธีดูแลให้ลูกค้าเบื้องต้นนิดนึงอ่ะ ก็แค่นี้นะคะแล้วก็ปิดพัสดุของเราเลยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะสามารถ นำไปใช้ได้นะคะ ซึ่งต้นไม้ส่ง ไปถึงลูกค้านะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รับได้รับความเสียหายนะคะ จากที่จิตขายก็ถือว่าโอเคนะคะ อ่า ก็เรียบร้อยก็จากที่อยู่ได้เลย ขอบคุณนะคะที่มาติดตามในคลิปนี้ ฝากกดติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ